สวัสดีครับเพื่อนๆ มาตาม ปลูกเม็ดผักหวานนะครับ วันที่สองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ หลังจากที่เราเพาะ เม็ดผักหวานนะครับ ในกระบะทรายอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณ สิบห้า วันแล้วเพื่อนๆเนาะ มุมนี้เราขุดไปแล้วนะเมื่อวานนะครับ เราก็จะมา นำเมล็ดเขาขึ้นนะครับ โดยเรามีน้ำนี่นะครับ คอยหล่อเลี้ยงนะครับเนาะ ไม่ให้ต้นเขาหักนะครับ ไม่ให้รากเขาหักนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยๆเขี่ยลงดูนะ เพื่อนเห็นไหมนี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ รากร่วงมาเลยใส่ไปแล้วครับ น้ำก็จะเริ่มขุ่นจากนี้นะครับเนาะโดยเหตุว่า ทรายนะครับเขาล้างทรายไปด้วย นี่เพื่อนดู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  นี่ฮะค่อยๆเขี่ยออกครับ ทำไมต้องค่อยๆนะครับเพราะว่ารากเขาหักง่ายนะครับเพื่อนตอนนี้ นี่ครับ หลุดแล้ว นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ลงน้ำเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ เริ่มขุ่นแล้วน้ำเนาะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับอุ้ย ทำไปเรื่อยๆเลยครับ นี่สองต้นครับ เราจะต้องรีบลงดินนะเพื่อนเนาะ นี่นะครับก่อนที่ เห็นไหมฮะรากแขนงเขาเนี่ยจะออกมาด้านข้างนะครับ เพราะว่าเขาก็จะออกมาหาที่เกาะยึดนะครับกับพืช พี่เลี้ยงของเขานะครับ ถ้าเขาได้ยึดได้เกาะได้เร็วนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตมีโอกาสเจริญเติบโตได้เร็วได้สูงเนาะ นี่ครับเพื่อน เราก็ มาเขี่ยไปเรื่อยๆครับ นี่ครับได้อีกหนึ่งแล้ว นี่ครับผม นี่ครับผม สมบูรณ์มากนะครับ นี่เพื่อน ทำตอนนี้แหละครับเนาะ ก็ตามหลักของ <coughs> การบริหารจัดการนะครับเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็ตามเนาะ ใครใช้เวลาน้ำ ได้เก่งที่สุดนะครับคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเนาะ เพราะมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกลองทำนะครับ ไปเรื่อยๆเพื่อนๆ นี่ รากเริ่มออกแล้วครับ ดังนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ใช้เวลาที่ เท่าที่มีเพื่อนๆทำวันละนิดวันละหน่อยไปครับ นี่ก็จะครึ่งกระถางแล้วนะครับนี่นะ ได้สิบเม็ดแล้วล่ะนะครับสิบต้นแล้วนะครับ ก็จะได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ได้อีกแล้วครับ นี่ตรงนี้สี่ห้า เมล็ดเลยครับเห็นไหมเพื่อน เดี๋ยวลองเคลียร์ ให้เพื่อนดูเมล็ดเขานะ เอาทรายออกครับ พอเอาทรายออกปั๊บเพื่อนก็จะเห็นชั้นของเมล็ดเขานะครับ นี่เพื่อนเยอะเลย นี่ฮะ เยอะไหมครับเพื่อนๆถางนี้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ได้ประมาณครึ่งนึงแล้วเนาะเมื่อวานก็แบ่งไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ทำให้ทรายแตกนะครับ รากเขาก็จะไม่ช้ำเนาะแต่ถ้าทำไม่ดีก็รากหักได้ครับ เพื่อนๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรากเขาจะหักนะครับ อือ ก็ในทรายนะเพื่อนเนาะ บางทีเราก็มองไม่เห็นนะครับ โอ้โห นี่ครับเกี่ยวกันละ เกี่ยวกันละครับ อยู่ชิดกันมากนะครับเพื่อน ได้เกินครึ่งแล้วครับ มา เดี๋ยวเอาเพชรผักหวานไปปลูกกันครับ ที่แคะมานี่ก็ อ่า นี่ครับ เสียไหมเนี่ย อ่า เสียเมล็ดแรกครับ แคะมากี่เมล็ดเนี่ยฮะ เป็นสิบเมล็ดเนาะ เสียเมล็ดแรกครับ ก็โอกาสสูญเสียก็มีนะครับ ตามธรรมชาติเพื่อนๆ อัตราการสูญเสียสามารถเกิดขึ้นได้ครับ นี่ครับ รากอวบๆงามๆเลย เดี๋ยวเราไปใส่พืชพี่เลี้ยงปั๊บเนี่ยนะครับเนาะ ได้น้ำมาหน่อยเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยแหละนะครับเพื่อน นี่ฮะ เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ โอ้ อัตราการสูญเสียแค่เม็ดเดียวเองครับ ก็รับได้นะครับ กระถางนี้เสียเม็ดเดียวเพื่อนหมดละ นี่นะครับ สายก็แยกไว้นี้นะครับ ก็ไว้เป็นเพาะพันธุ์พืชชนิดอื่นต่อนะครับ เราก็มาดูต้นผักหวานของเรานะครับ นี่ฮะ ลงในน้ำอย่างนี้เพื่อนๆ เขาก็จะลดการกระทบกระทั่งกระแทกแตกหักได้ครับ แล้วเราก็จะไปลงปลูกเลยแหละเพื่อนๆเนาะ นี่ครับ ผักหวานครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเตรียมเมล็ดผักหวานนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเตรียมเมล็ดผักหวานนะครับ ที่จะทำการปลูกวันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ไปปลูกที่จะเป็นดินร่วนปนทรายเนาะ จะไม่แข็งเหมือนดินเหนียวเมื่อวานแล้วนะครับ ดินไหนก็ปลูกได้ครับ ให้จะมีพืชพี่เลี้ยงเพื่อน นี่ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ